ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะ กลับมาที่พระธรรมผู้วินิจฉัยนะครับ หลังจากที่เราได้ นำเอาพระธรรมของพระเจ้าที่ ระลึกถึง การทำพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่ สัปดาห์สุดท้ายนะครับในเยรูซาเล็มนะที่บนกางเขน ไปแล้วนะครับเราจะกลับมา อ่านพระธรรมผู้วินิจฉัยกันต่อนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ บทที่9นะครับ วินิจฉัยบทที่9มี57ข้อนะครับ หัวข้อที่จะ แบ่งปันพี่น้องในวันนี้ก็คือ ครอบครัว ดีได้ ต้องใส่ใจดูแล ครอบครัวดีได้ต้องใส่ใจดูแลนะครับเป็นเรื่องราวของบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นลูกของกิเดโอนนะครับทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นนะในบทนี้ เราจะ ได้ข้อคิดเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่อ่านคิดใคร่ครวญทุกวันชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทุกวันในทุกๆทาง เอเมนไหมครับ พี่น้องเราจะมาอ่านกันเลยนะครับในพระธรรม ผู้วินิจฉัยบทที่9นะครับข้อที่1ถึงข้อที่6นะพูดถึงอาบีเมเลกนะครับ นะพยายามที่จะสถาปนาตัวเองให้เป็นกษัตริย์ ส่วนอาบีเมเลกบุตรเยรุบบาอันเยรุบบาอันก็คือเกเดโอนนะครับ ก็ไปหาญาติของมารดาที่เมืองเชเคมแล้วพูดกับเขาทั้งหลายและ กับ วงศาคณาญาติ มารดาของตนว่า ขอบอก ข้อความนี้ ขออภัยครับ ขอบอกความนี้ให้เข้าหูชาวเมืองเชเคมเถิดว่า จะให้บุตรเยรุบบาอันทั้ง70คนครอบครองท่านทั้งหลายดีหรือจะให้ผู้เดียวปกครองดี ขอระลึกไว้ด้วยว่าตัวข้าพเจ้านี้เป็นเลือดเนื้อเดียวกับ ท่านทั้งหลาย ฝ่ายญาติของบรรดา ขออภัยฝ่ายญาติของมารดาของเขาก็กล่าวคำเหล่านี้ให้เข้าหูชาวเชเคมจิตใจของชาวเมืองก็เอ็นเอียงเข้าข้างอาบิเมเลก ด้วยพวกเขากล่าวกันว่าเขาเป็นญาติของเรา เขาทั้งหลายจึงเอาเงิน70แผ่นออกจากวิหารพระบาอัล เบริตมอบให้อาบิเมเลกอาบิเมเลกก็เอาเงินนั้นไปจ้างพวกนักเลง ไว้ติดตามตน เขาจึงไปที่บ้านบิดาของเขาที่เมืองโฮฟรา ฆ่าพี่น้องของตนคือบุตรเยรุบบาอัลทั้ง70คนที่ศิลาแผ่นเดียวเหลือแต่โยธามบุตรสุดท้ายของเยรุบบาอัลเพราะเขาซ่อนตัวเสีย ชาวเมือง เชเคมและ ชาว เบธมินโลทั้งสิ้นก็มาประชุมพร้อมกัน ทั้ง ขออภัยตั้งอาบีเมเลคให้เป็นกษัตริย์ที่ข้างต้นโอ๊ก แห่งเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเมืองเชเคมนะครับ นี่คือเรื่องราวของ อาบีเมเลคนะครับอาบีเมเลคเป็น ลูก ของกิเดโอนนะครับพี่น้องครับกิเดโอนเป็นผู้นำเป็นผู้วินิจฉัย เป็นผู้ที่นำชนชาติอิสราเอล โจมตีกองทัพมีเดียน จนพ่ายแพ้ไปแล้วก็ ขึ้นมาเป็นผู้วินิจฉัยเป็นผู้ดูแลชนชาติอิสราเอลแล้วก็ บ้านเมือง ชนชาติอิสราเอลก็มีความสงบเรียบร้อยถึง40ปีนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่ ทำให้เราเอามาคิดเรามาเป็นบทเรียนในวันนี้ก็คือในเรื่องของครอบครัวนะครับ กิเดโอนมีลูก70คน นะครับในเมืองโฮฟลาซึ่งโอ้จำนวนไม่น้อยนะแล้วเขาเนี่ยไปมีเมียน้อยอีกคนหนึ่งที่เมืองเชเคมและที่เมืองที่ เมียน้อยคนนี้ก็มีลูกกับเขาหนึ่งคนก็คือ อาบีเมเลคนั่นเองนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เรานึกภาพคนคนหนึ่งที่ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้คน ชื่อเสียงกิตติยศแล้วก็อำนาจต่างๆก็แผ่ปกคลุมไปแล้วก็ความสงบร่มเย็นก็ เกิดขึ้นแล้วก็ ลูกหลานของเขาก็เติบโตขึ้นมานะท่ามกลาง ขออภัย เติบโตขึ้นภายใต้บารมีของผู้เป็นพ่อ นะ ลูกๆของพวกเขาลูกๆของ กิเดโอนก็เติบโตขึ้นแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ เป็นลูกของเมียน้อยอยู่ที่เมืองเชเคมเนี่ยก็เติบโตขึ้นเหมือนกันนะครับพอเวลาผ่านไป กิเดโอนก็สิ้นชีวิตไป ลูกของเขาก็ขึ้นมา แล้วก็มีการ แข่งแย่ง ตำแหน่งผู้นำ แต่ลูกคนหนึ่งที่ชื่ออาบิเมเลก ที่เป็นลูกเมียน้อยก็บอกกับญาติของแม่ที่เมืองเชเคมว่า เราจะให้ ลูกของ กิเดโอนนะที่อยู่เมืองโฮฟลาเนี่ยนะมาปกครองเราดีหรือว่านะจะตั้งอาบิเมเลกเนี่ยที่เป็นลูกเมียน้อยเนี่ยขึ้นมาปกครองดี และเมื่อพูดคุยกันนะข้อความ เหล่านี้เนี่ยก็ไปถึงหูของคนในเมืองเชเคม พวกเขาก็ลุกขึ้นมาเอาเงินให้กับ อาบิเมเลกอาบิเมเลกก็จ้างนักเลงหัวไม้นี่นะ ติดตามแล้วก็ ไปฆ่า พี่น้องของตัวเองนะก็คือลูกของพ่อที่อยู่ในเมืองโฮฟราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเหลือไว้อยู่คนหนึ่งนะก็คือโยธามก็คือคนเล็ก ที่หลบตัวนะครับคนที่ดูแลก็ซ่อนเขาไว้แล้วเขาก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ แล้วก็ คนที่เมืองเชเคมก็ตั้งอาบิเมเลคเนี่ยขึ้นมาพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวที่กำลังดำเนินไปนะครับเราจะมาอ่านกันต่อนะข้อที่9ขออภัยข้อที่7ถึงข้อที่21ว่า มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปเมื่ออาบิเมเลคลูกเมียน้อยของกิเดโอนเนี่ยขึ้นมาตั้งตนเป็นกษัตริย์เหนือประเทศอิสราเอล ข้อที่7นะครับเมื่อโยธามทราบเรื่อง โยธามก็เป็น ลูกคนเล็กที่หลุดคือรอดจากการโจมตีการฆ่าของ อาบิเมเลคเนี่ยในครั้งนั้นนะเขาก็ รู้เรื่องตอนต่อมาก็ เติบโตขึ้นก็รู้เรื่องนะครับเมื่อโยธามทราบเรื่องเขาก็ขึ้นไป ยืนอยู่บนยอดภูเขาเกริซิม ตะเบงเสียงตะโกน บอกเขาทั้งหลายว่าชาวเมืองเชเคมเอ๋ย ขอจงฟังข้า เพื่อพระเจ้าจะทรงฟังเสียงของเจ้าทั้งหลาย ครั้งหนึ่งต้นไม้ต่างๆได้ออกไปเจิมตั้งต้นไม้ต้นหนึ่งไว้เป็นราชาพวกมันไปเชิญต้นมะกอกว่าเชิญท่านมาปกครองเราเถิด แต่ต้นมะกอกตอบว่าจะให้ฉันหยุดผลิตน้ำมันซึ่ง เขาใช้ถวายเกียรติแด่พระและแก่มนุษย์เพื่อไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือ แล้วต้นไม้เหล่านั้นจึงไปพูดกับต้นมะเดื่อว่าเชิญท่านมาปกครองเราเถิด แต่ต้นมะเดื่อตอบว่าจะให้ฉันหยุดผลิตรสหวานและผลดีของฉัน และไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือ ต้นไม้เหล่านั้นก็ไปพูดกับเถาองุ่นว่าเชิญท่านมาปกครองเราเถิดแต่เถาองุ่นตอบว่าจะให้ฉันหยุดผลิตเหล้าองุ่นอันเป็นที่ชื่นใจของ ชื่นใจพระและมนุษย์ไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือ ต้นไม้ทั้งสิ้นก็ไปพูดกับต้นหนามว่า เชิญท่านมาปกครองเราเถิด ต้นหนามจึงตอบต้นไม้ทั้งหลายว่าถ้าท่านทั้งหลายจะเจิมตั้งฉันให้เป็นราชาของท่านจริงๆจงมาอาศัยใต้ร่มเงาของฉันเถิด มิฉะนั้นก็ให้ไฟเกิดจากต้นหนามเผาผลาญต้นสนสีดาเลบานอนเสีย เวลานี้เจ้าทั้งหลายตั้งอาบิเมเลคเป็นกษัตริย์ถ้าทำด้วยความจริงใจและเที่ยงธรรมและได้ทำดีต่อ เยรุบบาอัลเยรุบบาอัลก็คือกิเดโอนและครอบครัวของท่าน สมกับความดีที่มือท่านได้ทำไว้ เพราะบิดาของเราได้สู้รบเพื่อเจ้าทั้งหลายและเสี่ยงชีวิตช่วยเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากมือของมือพวกมีเดียน แต่ในวันนี้เจ้าทั้งหลายได้ลุกขึ้นทำร้ายเชื้อสายบิดาของข้า ได้ฆ่าบุตรชายทั้ง70คนของท่านเสียบนศิลาแผ่นเดียว แล้วตั้งอาบิเมเลคลูกหญิงคนใช้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองชาวเชเคมเพราะว่าเขาเป็นญาติของเจ้าทั้งหลาย ถ้าเจ้าทั้งหลายได้ ทำด้วยความจริงใจและเที่ยงธรรมต่อเซรุบาอัลและครอบครัวของท่านในวันนี้ก็จงชื่นชม ในอาบิเมเลคเถิด และให้เขามีความชื่นชมยินดีในเจ้าทั้งหลายแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ขอให้ไฟออกมาจากอาบิเมเลคเผาผลาญชาวเมืองเชเคมและ เบตมิลโลและให้ไฟออกมาจากเมืองเชเคมและจากเบตมิลโลเผาผลาญอาบิเมเลคเสียโยธามก็รีบหนีไปยังเบเออร์อาศัยอยู่ที่นั่นเพราะกลัวอาบิเมเลคพี่ชายของตน พี่น้องครับ เมื่อ ขอไปเมื่อโยธามเนี่ยรู้เรื่องก็เลย พูดคำอุปมา ว่า ต้นไม้ต่างๆเนี่ยไปเชิญต้นมะกอกให้เป็นผู้ปกครองเป็นกษัตริย์เหนือเขาต้นมะกอกก็บอกว่าโอ้ไม่ได้นะเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะผลิตน้ำมันมะกอกนะไปพูดกับ มะเดื่อก็บอกว่าไม่ได้นะเขาจะต้องผลิตรสหวานเพื่อที่จะให้ผู้คนได้กินไปพูดกับต้น องุ่นต้นองุ่นก็บอกว่าไม่ได้เขาจะต้องผลิตเหล้าองุ่นเพื่อที่จะให้ผู้คน แล้วก็ในที่สุดนะต้นไม้ก็ไปเชิญต้นหนามเนี่ยมาเป็นผู้ปกครองเป็นราชาเป็น กษัตริย์นะพวกเขานะต้นหนามก็บอกว่าได้ นะถ้าอย่างนั้นก็ พวกคุณก็จะต้องเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาของฉันนะอยู่ภายใต้การดูแลของฉันนะพวกเขาก็ยินยอมแล้วก็ในที่สุดเนี่ยนะ โยธามก็สรุปว่า ก็เหมือนกับชาวเชเคมนี่แหละที่เอาอาบิเมเลกเนี่ยเปรียบเหมือนต้นหนามเนี่ยมาปกครองเขาแล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยนะ ไฟก็จะเผาผลาญเขานะแล้วก็เมื่อพูดแบบนี้เป็นคำอุปมาอุปไมยแล้วก็ ขึ้นไปกล่าวที่บนภูเขา เกริซิมนะซึ่งเป็นภูเขาสูงนะวันก่อนก็ครั้งหนึ่งที่ไปที่ประเทศอิสราเอลก็ไปที่ภูเขานี้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นภูเขาสูงแล้วก็ พอพูดเสร็จก็หนีไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะข้อที่22ถึง57ว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงต่อนะนี่คือความพินาศของอาบิเมเลกนะครับ ลูกของ ภรรยาน้อยของกิเดโอนที่เมืองเชเคมนะอาบิเมเลกครอบครองอิสราเอลอยู่ได้3ปี นะเขาก็ขึ้นมาปกครองอิสราเอลนะแต่อยู่ได้3ปีพระเจ้าทรงใช้วิญญาณชั่วเข้าแทรกแซงระหว่างอาบีเมเลกกับชาวเมืองเชเคมชาวเมืองเชเคมก็กบฏต่ออาบีเมเลกพี่น้องครับเราจะพบว่าพระเจ้าทรงใช้การแทรกแซงแต่ในเวลานี้พระเจ้าใช้วิญญาณชั่ว วิญญาณชั่วทั้งหลายคือสมุนของซาตานซาตานและสมุนของมันคือเคยเป็นทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้าพระองค์ทรงขับไล่พระเจ้าก็ใช้วิญญาณชั่วเนี่ยแทรกแซงการทำงานของอาบิเมเลกทำให้คนในเมืองเชเคมเนี่ยลุกขึ้นกบฏต่ออาบิเมเลกข้อที่24เมื่อทารุณกรรมที่ได้ทำแก่ ขออภัยเพื่อทารุณกรรมที่ได้ทำแก่บุตร70คนของเยรุบบาอัลจะถูกตอบสนองตอบ และโลหิตของเขา เหล่านั้นจะตกบนอาบิเมเลกพี่น้องผู้ได้ประหารพวกเขาและตกแก่ชาวเมืองเชเคมผู้สนับสนุนอาบิเมเลกให้ฆ่าพี่น้องของตนชาวเมืองเชเคมได้วาง คนซุ่ม ซ่อน ไว้ต่อสู้อาบิเมเลกที่ยอดภูเขา และขออภัยพวกเขาก็ปล้นทุกคนที่ผ่านไปทางนั้น และมีคนบอกอาบิเมเลกให้ทราบ กาอานบุตรเอเบดกับญาติญาติของเขาเข้าไปในเมืองเชเคมและชาวเชเคมไว้เนื้อเชื่อใจเขาเขาทั้งหลายพากันออกไปสวน เก็บผลองุ่นมาย่ำทำการเลี้ยงรื่นเริงและเข้าไปในวิหารแห่งพระของพวกเขาเขาทั้งหลายกินและดื่มและแช่งด่าอาบิเมเลกกาอานบุตรเอเบดจึงกล่าวว่าอาบิเมเลกคือใครและเชเคมเป็นใครกันที่เราต้องปรนนิบัติเขา เขาไม่ใช่บุตรของเยรุบาอัลหรือ และเสบุลไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยของเขาหรือจงปรนนิบัติคนฮาโม บิดาของเชเคม ทำไมเราต้องปรนนิบัติอาบิเมเลกด้วย ถ้าคนเมืองนี้อยู่ใต้ปกครองของข้านะข้าจะถอดอาบิเมเลกเสีย ข้าจะท้าอาบิเมเลกว่าจงเพิ่มกองทัพเจ้าขึ้นแล้วออกมาเถิดพอเสบูลเจ้าเมืองได้ยินถ้อยคำของกาอันบุตรเอเบดก็โกรธ จึงส่งผู้สื่อสารไปยังอาบิเมเลกที่ อารูมากล่าวว่านี่แน่กาอันบุตรเอเบดและญาติญาติของเขามาที่เมืองเชเคมยุแย่เมืองนั้นให้ต่อสู้กับท่านบัดนี้ขอท่านจงลุกขึ้นในเวลากลางคืนทั้งท่านและกองทัพที่อยู่กับท่านให้ซุ่มคอยอยู่ในทุ่งนา รุ่งเช้าพอดวงอาทิตย์ขึ้นท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่รีบรุกเข้าเมืองและนี่แน่เมื่อกาอัน กับกองทัพที่อยู่กับเขาออกมาต่อสู้กับท่านท่านจงทำแก่พวกเขาตามแต่โอกาสจะอำนวย อาบิเมเลกและกองทัพทั้งสิ้นก็ ที่อยู่กับเขาก็ลุกขึ้นในเวลากลางคืนแบ่งออกเป็น4กองไปซุ่มคอยสู้ เมืองเชเคมกาอานบุตรเอเบดก็ออกไปยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูเมืองอาบีเมเลกก็ลุกขึ้นพร้อมกับกองทัพที่อยู่กับเขาออกมาจากที่ซุ่มซ่อนและเมื่อกาอานเห็นฝูงชนก็พูดกับ เสบูลว่าดูซิฝูงชนกำลังเคลื่อนลงมาจากยอดภูเขาเสบูล ตอบเขาว่าท่านเห็นเงาภูเขาเป็นคนไป กาอานพูดขึ้นอีกว่า ดูซิฝูงชนกำลังออกมาจาก ทับบูฮา อาเรสกลุ่มหนึ่งกำลังออกมาจาก ทางต้นโอ๊กของผู้ทำนาย เสบูลก็กล่าวแก่กาอานว่าปากของท่านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้ ท่านผู้ที่กล่าวว่าอาบีเมเลกเป็นใครที่เราต้องปฏิบัติคนเหล่านี้เป็นคนที่ท่านหมิ่นประมาทไม่ใช่หรือ จงยกไปรบกับเขาเถิดกาอานก็เดินนำหน้าชาวเมืองเชเคมออกไปต่อสู้กับอาบีเมเลกอาบีเมเลกก็ขับไล่กาอานหนีไปมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก จนถึงทางเข้าประตูเมืองส่วนอาบีเมเลกก็อาศัยอยู่ที่อารูมา และเสบูลก็ขับไล่กาอานกับญาติๆของเขาออกไป ไม่ให้อยู่ที่เมืองเชเคมต่อไปรุ่งขึ้นชาวเมืองนั้นออกไปที่ทุ่งนาอาบีเมเลกก็ทราบเรื่องเขาจึงแบ่งคนออก ของเขาออกเป็น3กองซุ่มคอยที่ทุ่งนาเขามองดูเมื่อคนออกจากเมืองเขาก็ลุกขึ้นประหารเสียอาบีเมเลกกับกองทหารอยู่ด้วย ที่อยู่ด้วยก็ รุกไปยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูเมืองฝ่ายทหารอีก2กองก็รุกเข้าโจมตีคนทั้งหมดที่ในทุ่งนาและประหารเสียอาบิเมเลกโจมตีเมืองนั้นตลอดวันจนยึดเมืองได้และฆ่าฟัน ประชาชนที่อยู่ในเมืองนั้นเสีย อีกทั้งทำลายเมืองนั้นด้วยแล้วก็ หว่านเกลือลงไปเมื่อพวกผู้นำทั้งสิ้นที่หอรบเมืองเชเคมได้ยินเช่นนั้นก็หนีเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน ในวิหารของพระ เอลเบริต มีคนไปเรียนอบิเมเลกว่าชาวเมืองทั้งสิ้นที่หอรบเมืองเชเคมมาชุมนุมกันอยู่ อาบิเมเลกก็ขึ้นไปบนภูเขาสานโมน ทั้งตัวเขากับกองทัพทั้งสิ้นอาบิเมเลกถือขวานตัดกิ่งไม้ ใส่บ่าแบกมาเขาบอกคนที่อยู่ด้วยว่าเจ้าเห็นข้าทำอะไร จงรีบไปทำอย่างข้าเถิดคนทั้งปวงก็ตัดกิ่งไม้แบกมา ตามอาบิเมเลกไปสุมไว้ที่อุโมงค์ใต้ดินแล้วก็จุดไฟเผาดังนั้นคนที่หอรบเมืองเชเคมก็ตายหมดทั้งชายและหญิงประมาณ 1,000 คนอาบิเมเลกไปยังเมือง เทเบตตั้งค่ายประชิดเมืองเทเบตไว้และยึดเมืองนั้นได้แต่คนใน คนในเมืองมีหอรบแข็งแกร่งแห่งหนึ่งชาวเมืองนั้นก็ ทั้งหมดทั้งชายและหญิงก็หนีเข้าไปที่นั่น ปิดประตูขังตัวเองเสียแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาหอรบ อาบิเมเลกยกมาที่หอรบนี้ก็เข้าโจมตีจนเข้ามาใกล้ประตูหอรบได้เพื่อจะเอาไฟเผา แต่ หญิงคนหนึ่งเอาหินโม่แป้ง ชิ้นบน ทุ่มศีรษะอาบิเมเลกทำให้กะโหลกศีรษะของเขาแตก เขาจึงรีบร้องบอกคนหนุ่มที่ถืออาวุธของเขาว่าจงชักดาบออกแล้วฆ่าเราเสียเพื่อคนจะไม่พูดว่าผู้หญิง คนหนึ่งฆ่าเขาตาย คนหนุ่มนั้นก็แทงเขาทะลุถึงแก่ความตายเมื่อคนอิสราเอลเห็นว่าอาบิเมเลกสิ้นชีวิตแล้วต่างก็กลับไปยังที่ของตนดังนั้นแหละพระเจ้าทรงตอบสนองความชั่วที่อาบิเมเลก ได้ทำต่อบิดาของตนที่ได้ฆ่าพี่น้อง70 คนของตนเสียและพระเจ้าทรงตอบสนองกรรมชั่วทั้งสิ้นของ ชาวเชเกมบนศีรษะของพวกเขาเองและคำสาปแช่งของโยธามบุตรเยรุบาอัลก็ตกอยู่กับเขาทั้งหลายนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ กิเดโอนนะครับ ได้ปกครอง ดูแลประเทศอิสราเอลนะเขา สามารถที่จะสู้รบแล้วก็เอาชนะเหนือศัตรูได้ แล้วก็เป็นคนที่ นำชนชาติอิสราเอลมาถึงความสงบเรียบร้อยแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคิดนี่ก็คือเขาพลาดไปในเรื่องของครอบครัว เขาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวก็ทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตเกิดโศกนาฏกรรม ลูกของเขา70คนที่จะต้องสูญเสียชีวิตไปเพราะลูกของเมียน้อยที่ขึ้นมาอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ทำอะไรแล้วก็เกิดปัญหา ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยขึ้นมาต่อสู้รบราฆ่าฟันกันพี่น้องครับนี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคนหนึ่งได้ เพิกเฉยต่อ ครอบครัวของตัวเองในพระธรรมพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่าใครที่จะขึ้นมาปกครองบ้านเมืองปกครองคริสตจักรจะต้องเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีปกครองครอบครัวได้ดีดูแลเอาใจใส่ลูกของตัวเองได้ดีนี่คือสิ่งที่ พันธสัญญาใหม่สอนเราดังนั้นในเช้าวันนี้พี่น้องครับ ถ้าเราจะให้ครอบครัว นะดำเนินไปด้วยดีจะต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับจะต้องไม่ปล่อยให้ราคะตัณหาหรือความอยากของ เนื้อหนังนี่นะเป็นเครื่องมือทำให้พลาดไปจากสิ่งที่ถูกต้องพี่คนจำนวนมากนะครับพี่น้องครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าการขายการทำธุรกิจประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารจัดการแต่พลาดในเรื่องของการดูแลครอบครัวครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญมากๆที่พระเจ้าประสงค์ให้เราดูแลเอาใจใส่เพื่อที่เราจะมีครอบครัวที่ ราบรื่นแล้วก็ เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเป็นครอบครัวที่ ประกาศความรักของพระองค์ไม่ได้สร้างความแตกแยก เป็นครอบครัวที่ทำงานเพื่อ พี่น้องในครอบครัวแล้วก็เพื่อคนรอบข้างไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงกิตติยศแล้วก็เพื่ออำนาจศักดิ์ศรีเพื่อความสำเร็จพี่น้องครับผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เผชิญกับปัญหาครอบครัวตามมาเพราะว่ามุ่งไปที่การค้าการขายการ ที่จะประสบธุรกิจแล้วก็หลังจากนั้นทำให้ ลูกหลานต่อมาเนี่ยแก่งแย่งเอาธุรกิจของผู้เป็นพ่อนะแก่งแย่งเอามรดกแล้วก็ทำให้เกิดปัญหา รบราฆ่าฟันกันในครอบครัวอันนี้คือบทเรียนนะพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญพระเยซูประสงค์ที่จะให้เราดูแลเอาใจใส่ครอบครัวให้ดีสามีภรรยาจะต้องรักกันแล้วก็จะต้องสัตย์ซื่อต่อกันจะต้องไม่มี เล็กมีน้อยจะต้องไม่นอกใจจะต้องให้เตียงสมรสเนี่ยเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านี่คือสิ่งที่คริสเตียนแล้วก็ผู้เชื่อทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเอเมนไหมครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ เราให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอย่างไร ผมก็ต้องถามตัวเองว่าผมให้ความสำคัญกับครอบครัวอย่างไรบ้าง นะครับนะจะต้องสัตย์ซื่อต่อภรรยาจะต้องสัตย์ซื่อต่อลูกจะต้องดูแลลูกจะต้องเอาใจใส่นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าสอนแล้วก็ให้เราทำถ้าเราดูแลครอบครัวดี ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นความวุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับแต่เมื่อเราไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้พี่น้องครับเดี๋ยวก็จะเจอปัญหา ต่างๆเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นตามมา ถ้าเราไม่จัดการดูแล ครอบครัว ความวุ่นวาย ในครอบครัวจะกลับมา จัดการกับเรานี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณจะใส่ใจดูแลครอบครัวไม่ให้เกิดปัญหาวุ่นวายได้อย่างไร พี่น้องครับ เรามีข้อจำกัดเรามีสติปัญญาจำกัดเรามีความสามารถจำกัดสิ่งที่เราพึ่งก็คืออธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้าทำในสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็มากกว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ทำ เราไม่สามารถดูแลลูกหลานของเราได้ตลอด24ชั่วโมงทุกที่ทุกแห่งตลอดเวลาได้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะดูแลลูกหลานของเราได้เอเมนนะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้าขอพระองค์ทรงปกป้องลูกหลานของเราดูแลลูกหลานของเราและเป็นแบบอย่าง ตัวเราเองเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของเราไม่เพียงแค่ มุ่งแต่จะทำความสำเร็จหรือ บรรลุเป้าหมาย ในการค้าการขายในธุรกิจในการทำงานต่างๆแต่ก็ละเลยในเรื่องของแบบอย่าง ในเรื่องของความรักความเอาใจใส่ดูแลในครอบครัวเอเมนนะครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้ใจดูแลครอบครัวให้ดีได้อย่างไร มีคนเผชิญกับปัญหาครอบครัวเผชิญกับลูกหลานที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเยอะมากพี่น้องครับและทุกคนต้องการที่จะมีชีวิตครอบครัวที่ราบรื่นนะพอถึงเวลานั้นเนี่ยโอ้พี่น้องครับไม่อยากจะให้ครอบครัวเป็นแบบนี้ไม่อยากจะให้เกิดความแตกแยกไม่อยากจะให้เกิดลูกหลานกลายเป็นศัตรูกันเอง ไม่ต้องการเป็นแบบนั้นแต่เขาก็ไม่รู้ว่า จะหาคำตอบที่ไหนแล้ว ผู้ใดจะสามารถช่วยเขาได้ พี่น้องครับพระเยซูช่วยได้พระเยซูเป็นคำตอบฉะนั้นชีวิตของเราที่อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์จะเป็น ชีวิตครอบครัวที่ เป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างในชุมชนในหมู่บ้านในพื้นที่ของเรา เห็นไหมครับถ้า เรามีครอบครัวที่ดีมีแบบอย่างที่ดีในครอบครัว เราก็สามารถที่จะบอกกับคนที่เจอปัญหาครอบครัว ว่าพระเยซูเป็นผู้นำชีวิตครอบครัวเราพระเยซูเป็นผู้ที่ ปกป้องครอบครัวของเรา ชีวิตครอบครัวที่มีปัญหาของเขาพระเยซูสามารถที่จะช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันเราก็เป็นพยานแบบนี้แล้วก็บอกกับพวกเขาว่าให้เปิดใจมาเชื่อในพระเยซู และพระเยซูก็จะช่วยปัญหาครอบครัวที่เขาเผชิญอยู่ เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงเข้ามาแทรกแซงปัญหาของ อาบีเมเลกนะอาบีเมเลกเกิดความวุ่นวายเกิดอะไรต่างๆคือพระเจ้าก็เข้ามาแทรกแซง พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเข้ามาแทรกแซงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูกของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะ ทำตาม แค่แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าแต่พระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราให้เราได้เห็นข้อคิดจากชีวิตของอาบีเมเลกซึ่งเป็นลูกของกิเดโอนที่ อยากเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ สร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราให้เรียนรู้แล้วก็ได้เอาบทเรียนนี้ ไปเป็นบรรทัดฐานในการ ดูแลครอบครัวพระองค์เจ้าค่ะที่ เราจะดูแลครอบครัวได้อย่างดีที่สุดและที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะดูแล ครอบครัวของเราเกินกว่าที่เราทำได้เราขอพึ่งพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราให้เราสัตย์ซื่อต่อคู่สมรสต่อครอบครัวที่จะจัดการ ดูแล ครอบครัวอย่างดีเราขอพึ่งพระองค์ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์พระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป